และทรงผมชาวสันป่าตองเป็นอย่างนี้นะฮะ น้องแลมโบ้ ได้เวลาแล้วครับ
ครับน้องแรมโบ้ตัวนี้ครับมีอายุเพียงแค่2 ปีเท่านั้นครับกำเนิดที่ Chiang Mai Night Safari ของเรานี่เองครับและยังสามารถสวัสดีได้หลายภาษาครับ
สวัสดีทักทายแขกท่านผู้มีเกียรตินะครับเอาสัก3ภาษานะครับ ภาษาแรกให้สิงโตสวัสดีเป็นภาษาอะไรดีครับ บางท่านบอกจีน ภาษาจีนก่อนนะคุณน้องคุณหนูจัดมา
ภาษาจีนนะครับแรมโบ้เซโรภาษาจีน แรมโบ้
เอา
你好
你好 นี่นะครับสวัสดีทักทายเป็นภาษาจีนนะครับ
ภาษาที่สองกันต่อเลยครับผมภาษาอะไรดีครับ
โอ้โห เสียงดังฟังชัดมากเลยเอาจัดภาษาอังกฤษ
แรมโบ้
ได้ไหมภาษาอังกฤษฟังรู้เรื่องไหม
เซโรภาษาอังกฤษแรมโบ้
อังกฤษ
Good evening.
Good evening นะครับก็เริ่มคล้ายๆภาษาเมื่อกี้แล้วนะฮะ คล้ายๆภาษาจีนนะฮะ สวัสดี
Good boy.
อ่ะสุดท้ายครับ โอ้คนไหนบอกภาษาไทยเนี่ย เข้าไปสั่งเองครับ ไหนคนไหนครับเข้าไปสั่งเองเข้าไปสั่งเองนะ เข้าไปข้างในไม่เอานะครับเอาล้อเล่นนะฮะ
โอเคแรมโบ้ภาษาสุดท้าย
อ่ะสวัสดี ภาษาไทยนะไม่ใช่ไทยใหญ่นะเอาไทยนะ
ไทยแลนด์ครับ
เอาไทยแลนด์ครับ
แรมโบ้ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า นะครับแล้วก็สามภาษาที่สวัสดีเหมือนกันเป๊ะเลยนะ
Good boy.
รับนั่นก็สิงโตสายพันธุ์แอฟริกานะครับ
ครับและการแสดงต่อไปนะครับผมจะให้น้องลัมโบ้ครับเดินข้ามสแตนที่อยู่ด้านหลังครับผม โดยใช้คนเป็นสิ่งกีดขวางครับและผมขออาสาสมัครท่านผู้ชมนะครับหนึ่งท่านครับ
อุ้ยว่าไปเรื่อย มีไหมฮะสักหนึ่งท่านนะครับให้สิงโตเดินข้ามเพื่อสะเดาะเคราะห์ครับ หรือจะมาเพิ่มเคราะห์กันแน่ก็วันนี้นะฮะ นายสวรีไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับเมื่อวานยังนอนโรงพยาบาลยังไม่ออกแล้วหนึ่งท่านนะ มีไหมฮะสักหนึ่งท่านเอาเด็กๆได้ไหมครับ
เด็กๆไม่ได้ครับอันตรายครับ
อ๋อผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงจะวิ่งออกประตูไม่ทันครับ
โอ้โห เอาผู้ชายแล้วกันนะฮะ มีไหมฮะ โอ้มีด้วยวันนี้มีด้วย
อยู่ไหนครับ
ใครคิดว่าตัวเองไม่มีความหมายอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์นะฮะสมควรเข้าไปนะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหฝรั่งเอาชีวิตมาทิ้งตรงนี้แล้วเว้ย
โอเค โอเคไหมแรมโบ้คุณนู้นนะโอเค
โอ้โหดูดูดูโอ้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  นี่นะฮะ โดยที่สิงโตไม่รู้จักเรานะอันตรายนะครับ
โอเคครับแล้วผมขอเรียนเชิญแล้วกันครับพี่เสื้อเขียวแขนยาวครับ
พี่เสื้อเขียวแขนยาว
เสื้อเขียวครับไม่ใช่เสื้อแดงครับเสื้อเขียวครับ
รีบถอดเสื้อเลยนะฮะ
เอาเลยครับ
อ่ะพี่เสื้อเขียวแขนยาวนะครับ คุณบุญโทนนะครับเป็นพนักงานเลี้ยงนกเอี้ยงนะฮะเลี้ยงอูฐอยู่ด้านหลังโซนนี่เองนะ ชีวิตวันนี้คิดว่าไม่มีประโยชน์แล้วครับ อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ ครับสิงโตที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นสิงโตสายพันธุ์แอฟริกานะครับซึ่งก็เกิดจากการขยายพันธุ์นะครับเพาะพันธุ์ขึ้นนะครับจากทางสัตวแพทย์ Chiang Mai Night Safari ของเรานี่เองนะฮะ2 ปีนะครับโตกว่าผู้ฝึกสอนแล้วนะครับคิดว่าถ้า4 ปีเนี่ยผู้ฝึกสอนไม่อยู่แล้วนะครับ เคยเห็นในคลิปวิดีโอ YouTube นะฮะสิงโตนั้นทำร้ายผู้ฝึกสอนนะครับ แล้วก็ฝึกไม่เหมือนเราฝึกนะฮะเราฝึกแบบตามใจนะครับ
Good
กลับมาชมกันต่อเลยครับ คุณ
Run come on
คุยก่อนตกลงกันก่อนนะครับ
ไม่อันตรายครับนอนลงไปเลยครับพี่พร้อมไหมครับมั่นใจครับนอนลงไป
เฮ้ยจุด โอ้ เอาคุยกันก่อนครับ
มันกระโดดขึ้นพี่ไม่กระซิบผมเลย
อันตรายไหมครับ
ไม่อันตรายครับปลอดภัยครับผม
ไม่อันตรายทำไมไม่นอนเองครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่า
โอ้
ยังครับเมื่อ
อันตรายนะครับฉากนี้
วานยังไม่ออกโรงพยาบาลครับวันนี้ตัวสำรองครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณบุญทนครับ ชื่อน่ารักดีนะครับไม่น่าจะอยู่ต่อไปละ หน้าซิดขึ้นซิดขึ้นเอาลงมาอีก เมื่อพร้อมแล้วคุณบุญทนนะฮะ นึกถึงคุณงามความดีที่เคยสร้างไว้นะฮะ คิดถึงพ่อถึงแม่คิดถึงเมียมีหรือยังก็ไม่ทราบนะ ครับเมื่อพร้อมแล้วก็นอนเอนตัวลงไปเลยครับ แล้วเป็นกำลังใจให้นะข้างนอกไม่เจ็บครับ
รอเลยครับ รอเลยครับข้างนอกไม่เจ็บจริงครับ แล้วผมขอ music ด้วยครับ
เอามิวสิกแบบมันๆนะ
One two
โอ้ พอแล้วโอ้จะเล่นกันไปถึงไหนโอ้ เอาสนาสิทธิ์พอแล้วครับเพลงนี้ไม่เอาเอาเพลงมันๆนะ เอาเพลงนี้พอได้ครับ อีกครั้งหนึ่ง one more time ขาสั่นแล้วครับ
พร้อมครับ
เมื่อพร้อมแล้ว นึกถึงคุณงามความดี
Bravo. One, two,
เอ้ย เอาอย่าง
come on.
เฮ้ยเชับเอ้ยครับโอ้ยรอดไปหนึ่ง ปกติแล้วสิงโตจะกินเครื่องในก่อนนะฮะ
เดี๋ยวพี่ ขออีกรอบนึงครับท่านผู้ชมถ่ายรูปไม่ทันครับ
ไวไปฮะเอาแบบ slowly slowly
สองรอบครับ ครับแกล้งไปงั้นนะครับ
เอาอีกครั้งหนึ่งครับถ่ายรูปไม่ทันฮะ ไหนไหนชีวิตนี้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับ
โอเค
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าไปทำเช่นนั้นเลยคนข้างนอกหัวใจจะวายเนี่ย
เสียวมือเหลือเกิน Bravo รอบนี้เดินช้าๆโอเค
Slowly slowly
Bravo one เดี๋ยวเฮ้ย
เอ้ยเอ้ ยโอ้ย โอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณบุญโทนด้วยครับวันนี้มาช่วยเรานะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ